สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ C3 ในวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยค่ะซีจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้ชายอยู่คนหนึ่งผู้ชายคนนี้เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมา แต่ก่อนที่เราจะได้เจอเขาจริง ๆ แล้วคนไทยหลายคนรู้จักเขาผ่านทาง YouTube เขาเป็นผู้ชายที่มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาคนเดียวสามารถสร้างแรงบันดาลใจ สามารถทำให้คนร้องไห้ได้ และสามารถทำให้คนยิ้มได้ในเวลาเดียวกันค่ะ
ใน YouTube มีคลิปหลายประเภทด้วยกันค่ะ แต่คลิปที่ซีชอบดูที่สุดก็คือคลิปสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็กลับมามีแรงฮึดสู้ได้อีกครั้ง หนึ่งในคนที่โด่งดังมาจาก YouTube และเพิ่งมาเยี่ยมเมืองไทยก็คือคุณนิค วูยิชิชชายหนุ่มออสเตรเลียวัย 29 ปีที่ไร้แขนขา แต่กลับสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้านทั่วโลก เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่า อุปสรรคทางร่างกายไม่ได้เป็นข้อจำกัดว่าคุณจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ แต่เป็นก้อนเนื้อที่เรียกว่าหัวใจต่างหากที่สำคัญ นิค วูยิชิช เคยคิดจะฆ่าตัวตายเนื่องจากปมด้อยของร่างกายที่ไม่มีแขนมีขา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำ เมื่อเขาเปลี่ยนความคิดทุกอย่างก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากความบกพร่องมาเป็นความท้าทาย ทุกอย่างไม่เกินความสามารถของมนุษย์ ถ้ามีความตั้งใจ ตอนนี้เขาได้ทำกิจกรรมต่างๆ เหมือนกับคนทั่วไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะใช้งานคอมพิวเตอร์ ว่ายน้ำ เล่นสเก็ตบอร์ด แถมยังคว้าปริญญาด้านการค้า ทุกวันนี้เขาได้เดินทางตามความฝันของเขาด้วยการเป็นนักเขียนชื่อดัง เขียนหนังสือ Life Without Limb พร้อมทั้งโชว์ตัวเป็นนักพูดชื่อดัง สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ผู้คนทั่วโลกต่างเฝ้ารอการมาเยี่ยมของเขารวมถึงคนในประเทศไทยด้วย งานนี้จัดขึ้นที่ Indoor Stadium หัวหมาก คนไทยเต็มฮอลล์เลยล่ะค่ะ มีคนติดตามถล่มทลายบน Facebook และ YouTube ในฐานะของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาของชีวิต นี่คือผู้ชายที่สร้างความหวังให้เกิดขึ้นจริง ถึงแม้จะเกิดบนโลกไซเบอร์ แต่ในชีวิตจริง เชื่อว่าหลายคนได้จุดประกายชีวิตมาจากเขานี่แหละค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสั้น C3 กันค่ะ
โตชิบ้ารุกตลาดกลุ่มคนดูหนังด้วยทีวีจอใหญ่ ชูจุดขาย Pro Theater ให้ประสบการณ์ดูหนังที่ดีที่สุด โดยมีสมาร์ททีวี Android และทีวี 4K ชัดกว่า HD ถึง 4 เท่า เป็น 2 รุ่นเรือธงปีนี้ Stock Reader แอปดูหุ้นฝีมือคนไทยเน้นการให้ข้อมูลที่เรียบง่ายตรงประเด็น เพื่อให้ตัดสินใจลงทุนได้อย่างรวดเร็ว โหลดฟรีทั้งบน Android และ iOS พบช่องโหว่ในระบบปฏิบัติการ iOS 6 ที่แฮกเกอร์ใช้เป็นช่องทางปิดแอป ไม่ให้ใช้งานได้จากระยะไกล กสทช.อนุมัติใบอนุญาตให้บริการ Wi-Fi บนเครื่องสายการบินไทย คาดเริ่มให้บริการต้นเดือนกันยายนนี้ กรมควบคุมมลพิษเผยผลสำรวจคนไทยเปลี่ยนมือถือบ่อยขึ้น ส่งผลให้ปลายปีนี้ขยะอิเล็กทรอนิกส์ประเภทมือถือเพิ่มเป็น 9.14 ล้านเครื่อง
เชื่อนะคะว่าไม่ว่าเราจะดูเข้มแข็งขนาดไหน แต่คุณทุกคนเนี่ยก็คงจะต้องมีวันที่อ่อนแอกันบ้าง ถึงวันนั้นคุณจะต้องการไอดอลต้องการแรงบันดาลใจ ต้องการไฟให้กับชีวิตของคุณ อยากให้คุณเห็นนิกเป็นตัวอย่างที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่าง และข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ